มาชวนกันสร้างเกราะป้องกัน สิ่งลบๆ สิ่งร้ายๆ ที่เข้ามาในชีวิตเรา ด้วยการพูดเรื่องบวกๆ พูดเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ส่งพลังไปถึงจิตใต้สำนึกของเรา เริ่มกันตั้งแต่เช้าในทุกๆวัน รวมถึงการทำโปรแกรมจิต กับการใช้ชุดคำพูดที่เป็นคำพูดเชิงบวกนะคะ ทำไมการที่จะพูดเรื่องบวกๆ เพิ่มพลังงานดีๆ ของเราส่งตรงมาจากจิตใต้สำนึก จะทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ สามารถที่จะทำให้เราเข้าถึงความสำเร็จของเราได้เร็วยิ่งขึ้น การพูดกับตัวเองในแง่บวกเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ และควรที่จะต้องให้ความสำคัญให้มาก สิ่งที่เรากำลังบอกกับตัวเอง สิ่งที่เรากำลังคิดกับตัวเอง นั่นคือสิ่งที่สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตของเราให้อยู่ในกรอบความคิด แล้วก็เปลี่ยนระบบความคิดของเราสมัยค่ะ เดินตามเส้นทางให้อยู่ในลู่ทางที่ดี เปลี่ยนกรอบความคิดดีๆ ส่งผลต่อพลังงานดีๆ และเราสามารถที่จะเริ่มต้นทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะ ทุกๆวันควรจะพูดกับตัวเองในแง่บวก เพิ่มความสำเร็จ โดยสิ่งที่จะบอกให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ ก็คือชุดประโยคคำพูดง่ายๆ และเราควรจะพูดกับตัวเองแบบนี้ ทุกๆวัน และทุกๆครั้งที่เรามีโอกาสค่ะ คำพูดและความคิดลบๆ เมื่อไหร่ที่เรารู้ตัวก็เปลี่ยนค่ะ แล้วก็หากว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราควรจะพูดกับตัวเองดีๆ ควรจะคิดแต่เรื่องดีๆ เราต้องมีสติในการใช้คำพูดและระมัดระวังให้มากนะคะ สิ่งที่กำลังจะส่งผลกับชีวิตและอนาคตของเรา คือคำพูดและความคิดของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นหากไม่เคยให้ความสำคัญ หากไม่เคยมีความเชื่อ ก็ต้องลองดูนะคะ จิตใต้สำนึกของเรามีพลัง และส่งเสริมตัวเราได้มากกว่าที่เราคิด วันนี้มาเริ่มต้นกัน เพื่อที่จะส่งพลังงานดีๆ ไปที่จิตใต้สำนึกของเรา และเราจะได้รู้ว่าชีวิตของเรากำลังดำเนินไปในสิ่งที่ดีขึ้นจากการเนรมิตชีวิตด้วยตัวของคุณเองค่ะ พูดถึงร่างกายของตัวเอง ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันยอดเยี่ยม จิตวิญญาณของฉันแข็งแกร่งและสงบสุข สิ่งที่เรากำลังจะบอกว่าร่างกายของเราที่แข็งแรง ก็ต้องเริ่มต้นจากจิตใจ และจิตวิญญาณที่แข็งแรงของเรานั่นเอง ส่วนอื่นจะมีผลกระทบตามไป ก็เนื่องจากว่าเรากำลังเอาเรื่องลบๆ เอาพลังงานที่เป็นเรื่องของความทุกข์ มาใส่ในเรื่องของจิตวิญญาณ ร่างกายของเราจะแข็งแรงตามความคิดและคำพูดของเราค่ะ ทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ เกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ไม่มีอะไรบังเอิญในโลกนี้ค่ะ ถ้าต้องการที่จะได้ผลดี ก็ต้องสร้างเหตุ เราต้องการให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จ เราก็ต้องทำ ต้องประกอบกันทั้งสองอย่าง ถ้าเหตุดี ผลก็จะดี ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีความบังเอิญ สิ่งที่จัดสรรได้ในชีวิตของเรา คือความตั้งใจของเรา อยากให้ชีวิตมีผลลัพธ์แบบไหน ก็เริ่มต้นสร้างเหตุ สร้างปัจจัยเพื่อที่จะได้รับผลนั้นค่ะ ฉันเป็นเจ้าของชีวิตของฉันเอง ฉันเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตของฉันเองทั้งหมด เพราะว่าเราเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง เราสามารถที่จะออกแบบชีวิตของเราได้อย่างที่เราต้องการ และเราก็ต้องรับผิดชอบชีวิตของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณเป็นคนจัดสรรมันขึ้นมา คุณก็ต้องยอมรับ และรับผิดชอบทุกสิ่งค่ะ ฉันเชื่อว่าฉันสามารถที่จะทำได้ทุกอย่าง บอกกับตัวเองว่า ฉันทำได้ ให้กำลังใจตัวเองทุกครั้ง ทุกวัน ตั้งแต่เช้า ไม่ว่าต้องการจะทำอะไร ฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง และถ้าคุณบอกกับตัวเองแบบนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต คุณจะสามารถจัดการได้อย่างดี ฉันรัก ภูมิใจ และศรัทธาในตัวฉันเอง ฉันต้องบอกรักตัวเองก่อนค่ะ อย่ารอที่จะให้คนอื่นบอกรักเรา สิ่งที่ทำได้คือการรักตัวเอง และบอกตัวเองว่าเรารู้สึกแบบนั้น รู้ไหมคะว่าสิ่งที่ดีที่สุดนั่นคือ การที่คุณรักตัวเองได้ดีที่สุด จะทำให้คุณสามารถที่จะทำทุกอย่างได้ และเมื่อคุณรักตัวเองแล้ว คุณมีเมตตากับตัวเองแล้ว คุณศรัทธาในสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณเลือกสรรให้ตัวเองแล้ว คุณจะสามารถส่งต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆให้คนอื่น และเมื่อนั้น เมื่อคุณเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ คุณจะได้รับสิ่งนั้นเช่นกันค่ะ วันนี้ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีความกระตือรือร้น และฉันก็มีความสุขสงบ ความสุขจะต้องเริ่มต้นจากภายใน และทุกครั้งที่คุณตื่นนอน ชีวิตคุณกำลังเจอแต่ความโชคดีและความสุข บอกกับตัวเองแบบนั้นทุกเช้า และก่อนนอน อย่าลืมขอบคุณในความโชคดีที่ชีวิตของคุณได้พบเจอเรื่องราวดีๆตั้งแต่เช้า จนถึงก่อนนอนนะคะ แล้วก็บอกกับตัวเองทุกวัน ความโชคดีกำลังเดินทางมาหาคุณได้ตลอดเวลาค่ะ ฉันสามารถทำสิ่งที่ฉันต้องการได้ทุกอย่าง และฉันประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ให้พลังใจ ให้กำลังใจตัวเองทุกวันค่ะ คุณต้องบอกกับตัวเองว่า ไม่ว่าคุณต้องการอะไรก็ตาม คุณสามารถที่จะทำมันได้ และสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง บอกกับตัวเองว่า จุดหมายของฉันยิ่งใหญ่ และฉันสามารถไปถึงได้ ด้วยตัวของฉันเอง ภูมิใจในตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ศรัทธาในความเชื่อ ศรัทธาในทุกสิ่งที่คุณทำ เพราะว่ามันเกิดจากการที่คุณมีจุดหมายที่ยิ่งใหญ่ คุณมีวินัย และคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณต้องการ คุณสามารถทำได้จริงๆ มีความเชื่อและมั่นใจในตัวเองด้วยพลังงานดีๆที่คุณส่งต่อ ให้จิตใต้สำนึกของคุณมั่นใจแบบนี้ทุกวัน ทุกๆเช้าค่ะ ฉันให้อภัยตัวเองและให้อภัยทุกคน การให้อภัยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ คุณสามารถที่จะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่เลวร้ายไปได้ เราอาจจะไม่ได้ลืมทุกอย่างที่มันไม่ดีกับชีวิตเรา แต่เราให้อภัยได้ เราเลือกที่จะอยู่อย่างคนที่สงบสุข เรียนรู้ทุกๆบทเรียนที่เราได้มาจากเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุด จะเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณก้าวไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น สิ่งนั้นดีเสมอ แค่เรารู้ว่าเราได้รับบทเรียนและเราเอามาพัฒนาตัวเอง รวมถึงพัฒนาจิตใจเราด้วย ด้วยการปล่อยวาง เมื่อคุณให้อภัยคนอื่นได้แล้ว อย่าลืมให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำดีได้ทุกอย่าง แต่เรายอมรับมัน และปรับปรุงตัวเองเพื่อที่จะให้ทุกวันดีขึ้น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดอยู่แล้ว อยู่กับปัจจุบัน เมื่อวานนี้เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ดีแค่ไหน แย่แค่ไหน ก็ไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้ ยอมรับและเอามาพัฒนาปัจจุบันให้มันดีขึ้นค่ะ สำหรับพรุ่งนี้จะเป็นผลพวงจากวันนี้ พรุ่งนี้ต้องการอะไร เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ พูดกับตัวเองในเรื่องราวดีๆทุกเช้า พูดกับตัวเองเรื่องราวดีๆก่อนนอนทุกวัน เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่คุณกำลังให้กับตัวเอง ทุกครั้งที่พูดถึงจุดหมาย ทุกครั้งที่คุณจินตนาการเห็นเป้าหมายของตัวเอง ให้คุณพูดกับตัวเองแบบนั้น ให้คุณคิด และรู้สึกว่าตัวคุณกำลังเดินทางไปสู่จุดหมายอย่างมีความสุข คุณเป็นคนโชคดีนะคะ ที่ได้รับรู้ว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้ เป็นการส่งคลื่นพลังงานดีๆ ให้กับจิตใต้สำนึกของคุณเอง และคุณก็จะรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณกำหนดมันด้วยตัวของคุณเองค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ